มาดูกันนะครับ มาดูกันจะได้จุดเข้าที่แนวที่พี่อัยตีไว้นี่ไหมนะครับ ในแท่ง The Final The Final จะเกิดขึ้นหลังแท่งนี้ครับ ถ้ากราฟดีดขึ้นมาตรงนี้พี่อัยกดนะครับ หลังแท่งนี้นะครับจะเป็น Final ครับ นะมาดูนะฮะ หลักการนะครับ หลักการถ้ามันมีแนวซ้อนนะครับ แล้วก็เราขยับเป็น time frame ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไปดูนะฮะ เราจะเห็นชัดนะครับ ว่าตรงนี้เป็นแนวต้านนี่นะครับ โดนแล้วออกอาการนะครับ พี่อัยกดตั้งแต่เปิดแท่งเลยครับ มา มาดูซินะครับว่ากราฟจะดีดลงมาไหมนะครับ แท่งก่อนหน้าเป็นแท่งแรงซื้อนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ปิด ปิดที่แนวเลยนะครับ ปิดที่แนวเลยก็พี่อัยมั่นใจในแท่ง The Final นะครับ ว่า Final ควรจะทิ้งไส้ที่แนวนี้นะครับ ตอนนี้กำลัง สิบโมงตรงนะครับ สิบโมงตรง อ่ามาดูกันนะครับ The Final ครับนะครับ มี เหตุและผลที่จะเข้าออเดอร์ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ น้องๆที่มาเรียนรู้กับพี่อัยนะครับ ได้ ทุกออเดอร์ที่เราออกนะครับ เราจะรู้ถึงที่มาที่ไปของมันนะครับ จะรู้ถึงที่มาที่ไปของมัน เพราะฉะนั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่ ทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับทำความเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ เรียนรู้ได้ไม่ยากด้วยนะครับ เป็นพื้นฐานเลยนะครับ เป็นพื้นฐานการเกิดแท่งเทียนธรรมดาเลยนะครับออเดอร์นี้เมื่อเมื่อคืนนี้เราก็เข้าออเดอร์ไปหลายออเดอร์นะครับ น้องๆที่ อยู่ในสอนสดเทรดสดด้วยกันนะครับ ก็ลาที่หนึ่งออเดอร์ครับน้องครับ สวัสดีครับผม